สวัสดีครับทุกคนก็ตอนนี้เรากลับมาถึงเมืองไทยแล้วนะครับ หลังจากที่เราเนี่ยไปตะลุยญี่ปุ่นกันมานะครับ ทั้งหมดก็ แปด วันนะครับสามเมืองเป็นอะไรที่สนุกมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นโตเกียวชิราคาโกะหรือว่าฮากุบะนะครับที่ไปเล่นสโนว์บอร์ดเป็นอะไรที่ประทับใจมากนะครับสำหรับคลิปสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาบอกถึงรายละเอียดนะฮะเงินญี่ปุ่นพอดียังมีเงินบางส่วนเนี่ยเหลือติดตัวมา ก็เลยมารีวิวเกี่ยวกับรายละเอียดของเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินแบงก์ธนบัตรนะครับหรือว่าเงินเหรียญว่ามันจะมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับไม่เสียเวลานะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับอ่านี่นะฮะเงินนะครับทั้งหมดนี่นี่เงินแบงค์นะครับก็จะมีทั้งหมดนี่นะครับตามนี้เลยหมื่นห้าพันแล้วก็ หนึ่งพัน นะครับนี่ก็ไล่มาเป็นเหรียญนะครับเหรียญห้าร้อยเหรียญหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญสิบแล้วก็ห้าแล้วก็หนึ่งเยนนะครับเดี๋ยวมาว่าตัวที่แพงสุดเลยตัวเนี้ยหมื่นเยนนะครับหมื่นเยนด้านหน้าเป็นอย่างนี้อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้หมื่นเยนนะฮะ เดี๋ยวมีมูลค่าเท่าไหร่เนี่ยมาว่ากันเนาะอันนี้แบงค์ห้าพันนะครับแบงค์ห้าพันเยนประมาณนี้นะฮะ อ่าอันนี้ก็แบงค์หนึ่งพันเยนเห็นไหมรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะณตอนนี้นะครับ ส่วนนี้ครับผมเหรียญห้าร้อยเยนเห็นไหมห้าร้อยเยนนี่ประมาณนี้นะ ส่วนนี้ครับหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยเยนมูลค่าก็ลดหลั่นกันลงมาโอเค ส่วนนี้เหรียญห้าสิบเยนนะครับนี่ห้าสิบเยนเป็นรูสีนี้นะ โอเคนี้สิบเยนนะครับนี่สิบเยนประมาณนี้นะฮะ ส่วนนี้ห้าเยนครับผมจะไม่มีตัวเลขนะครับห้าเยนจะไม่มีตัวเลขส่วนนี้ตัวที่ถูกที่สุดนะครับหนึ่งเยนเห็นไหมเบามากตัวนี้จะเบามากนะครับ แต่ถ้าเราจะพูดถึงมูลค่าของเงินเยนนะฮะอย่างเช่นนะฮะอัตราแลกเปลี่ยนแล้วกันไม่มันไม่ใช่มูลค่าเนาะอย่างยกตัวอย่างนะฮะแบงค์เนี้ยแบงค์หนึ่งหมื่นนะครับอัตราแลกเปลี่ยนตอนนั้นนะที่ผมแลกไปนะครับก็อยู่ที่หนึ่งเยนเนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าแปดห้า นะครับดังนั้นถ้าเอา หนึ่งหมื่น เยนเนี่ยคูณเข้าไป ศูนย์จุดสองห้าแปดห้า เนี่ยก็จะตกอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับนี่คือแบงค์แบงค์หนึ่งหมื่น เยนนะครับที่จะสามารถแลกคืนกลับมาได้ส่วนอันนี้ก็ลดหลั่นตามลำดับของมูลค่าของธนบัตรใบนั้นๆไปนะครับอ่าอย่างเหรียญอันนี้อย่างห้าร้อยเนาะอย่างร้อยอย่างร้อยเยนเนี่ยยกยกตัวอย่างง่ายๆนะฮะถ้าเราไปเจอตู้น้ำอัตโนมัตินะครับที่เราเห็นเนี่ยที่แบบมันจะอยู่ตามสถานที่สาธารณะต่างๆตู้น้ำสาธารณะเนี่ย ที่ผมเคยไปหยอดนะน้ำเปล่าหนึ่ง หนึ่งขวดประมาณเจ็ดร้อยมิลลิลิตรอ่ะมันอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเยนนะฮะก็จัดไปตัวนี้หนึ่งเหรียญเนาะแล้วก็ใส่เข้าไปเพิ่มอีกนะฮะให้มันเป็นประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเยนแต่ถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบเยนตรงนั้นเนี่ยถ้าเราเอาไปซื้อ น้ำน้ำดื่มที่ไอ้พวก ลอสันนะฮะไอ้ร้อยยี่ร้อยยี่สิบเยนตัวเนี้ยเราจะได้ขวดใหญ่เลยนะเราจะได้ขวดประมาณลิตรครึ่งอ่ะประมาณนั้นนะฮะก็ประมาณนี้แหละฮะคร่าวๆยกตัวอย่างง่ายๆนะฮะ ก็มาสรุปให้เพื่อนๆฟังเนาะก็ไปเที่ยวมาแล้วเงินมันเหลือก็เลยเอามาแชร์เป็นประสบการณ์นะฮะเผื่อใครอยากรู้ข้อมูลอะไรก็ประมาณนั้นส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูทริปญี่ปุ่นของผมไงก็แวะเข้าไปดูได้นะฮะก็มีโตเกียวนะครับก็ไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์นะครับแล้วก็ต่อด้วยชิราคาวาโกะนะครับแล้วก็ไปเล่นสโนว์บอร์ดนะฮะที่ฮากุบะนะครับแล้วก็สุดท้ายก็กลับมาที่เมืองไทยนะฮะสำหรับวิดีโอต่อไปเดี๋ยวจะทำเดี๋ยวเกี่ยวกับเรื่อง การซื้อตั๋วรถไฟอะไรประมาณนี้กัน รายละเอียดของรถไฟ เจ อาร์ ต่างๆ ประมาณนี้นะฮะก็เท่านี้แหละฮะสำหรับคลิปสำหรับวันนี้เนาะแล้วก็มาเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย